แล้ว ขอบคุณค่ะ Attention please, attention. Air Asia Flight FD4320 FD4320 from Suvarnabhumi International Airport has landed now. Thank you.
ทุกคนครับตอนนี้ ที่นี่ก็คือสนามบินนครศรีธรรมราช นะครับ เราตกใจมากพอเข้ามาปุ๊บโอ้ยทำไมมันเล็กขนาดนี้นะครับมาถึงก็ถึงเลย นี่ฮะ นี่คือบริเวณเช็คอิน นะครับเข้ามาปุ๊บก็ถึงเลย รีวิวให้เห็นสนามบิน แล้วก็ ประตูขาออก นะครับ วันนี้เราบินกับ thai Vietjet เพื่อไปเชียงใหม่ นะครับซึ่ง thai Vietjet ก็เพิ่งเปิด เส้นทางการบินนครศรีธรรมราชเชียงใหม่ ลองดูครับอันนี้ก็เป็นเวียตเจ็ตครั้งแรกของเราเหมือนกัน ว่าจะยังไงนะครับ ได้ข่าวว่า ดีเลย์บ่อยนะครับแต่วันนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นนะครับเรื่องของกระเป๋าอะไรต่างๆเพราะเราเตรียมมาหมดแล้วเพราะว่าเขาให้เข้าให้ พกสัมภาระเนี่ยครับ7 กิโลนะครับนำขึ้นเครื่อง นะครับเข้ามาปุ๊บก็มีเคาน์เตอร์เช็คอินของเวียตเจ็ตเลย ส่วนเคาน์เตอร์ service ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับเผื่อใครยังไม่เคยมาสนามบินนครศรีธรรมราช นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ในสนามบินก็จะมีร้าน โกปี้ร้านดังนะครับ เป็นร้านดังของเมืองนครเลยคือมานครเนี่ย ถ้าไม่กินร้านโกปี้เนี่ยนะครับโกปี้จะมีอยู่ 2-3 สาขา สาขาแรกก็คือแถวแถวศาลากลาง นะครับสาขาที่2ก็ ตรงนั้นก็เรียกโรบินสันหรือว่าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับโรบินสันนครศรีธรรมราชแล้วก็สาขาสนามบิน เดี๋ยวไปดูรสชาติกันตอนนี้เราสั่งซาลาเปามากินกันลองท้องก่อนนะครับ ห้ามพกอาวุธเข้า บนเครื่องครับปืนเด็กเล่นก็ไม่ได้ หนังติ๊ก ก็ไม่ได้ นะครับ โหมีเยอะมาก เอ้าทำไมที่นี่มีหนังกระติกเยอะมากเลยครับ ดู เพื่อนๆครับตอนนี้เราเข้ามา ด้านในแล้วนะครับ ก็ เขาเรียกอะไรข้อปฏิบัติของ สนามบินก็จะเยอะหน่อย ถึงกับเกือบถอดผ้ากันเลยทีเดียว นะครับ อันนี้เป็น บริเวณด้านใน นะครับก่อนที่จะขึ้นเครื่อง ของสนามบิน นครศรีธรรมราชนะครับ เราบินกับเวียตเจ็ตตอนนี้ลุ้นกันอยู่ครับว่า จะโดนเหมือนคนอื่นไหมครับโดนเท นะครับเพราะสายการบินนี้ได้ข่าวว่า อย่างนั้นนะครับก็รอลุ้นกันอยู่ครับไฟ 9:20 ตอนนี้ 8:20 นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนั่งกันยาวๆ โอ้ ทุกคนครับอย่าเข้าใจผิดว่าเราจะไปบขส.นะครับ นี่เรากำลังจะเดินขึ้นเครื่องครับ อย่าเอาไปเลยเดี๋ยวเป็นภาระ โอ้โห อ๋อสนามบินกำลังจะ ปรับปรุงหรือว่าขยาย อ้าวนุ่น เครื่องบินนายกมาเนาะ พี่โน้เครื่องบินนายก สนามบินนครศรีธรรมราชกับ เวียตเจ็ต แอร์ไลน์ นะครับ ว้า ท่านป้าลมงั้น แจกลมด้วย อ่ะ
พอใจหัดถ่ายให้เราป่ะได้เดี๋ยวส่งมาให้เราป่ะ
เดี๋ยวเราไปดู ข้างบนกัน โอ้แต่มันข้าวกันเรือเรื่องลมแดง
เรือเด็กลมเด็ก
ว้า คนนั้นแนวแต่ก็ดูกระเป๋าครับดูกระเป๋า ดูกระเป๋าครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วครับกับสายการบินเวียตเจ็ต อ่ะเดี๋ยวให้ดูแอร์โฮสเตสครับ ป้าบ อุ้ย ยูนิฟอร์มแอร์โฮสเตสจะเป็นกางเกงนะครับ อาเติร์ดกำลังตื่นเต้นครับ อาเติร์ด
Boarding not completed. Please to the head count, please.
นี่เป็นครั้งแรกของนายเติร์ดที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับ
ไม่ได้ควรยก
เรามาลุ้นกันว่านายเติร์ดจะ ร้องไห้ หรือว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อ กำลัง take off ครับตอนนี้
ขึ้นเลยครับ
เป็นไงครับ ยกล้อแล้วครับ
ลอยแล้วครับไม่ใช่อะไรแล้วครับ
ลอยแล้วครับยกล้อแล้วครับ นิ่มเลยครับนิ่มเลยครับ
Fasten seatbelt sign has been turned off. For your safety, please keep your seatbelt fastened, as you may experience turbulence.
โอเค เรามารีวิวอาหารกัน
This is a non-smoking flight.
ครับ บนเครื่อง
Smoke detectors are installed in every part of passengers who have pre-booked
มีอะไรน่ากินมั่ง
services. Please prepare your boarding pass to present to our cabin
ในเปิด
ก
crew.
นั้นข้าวอะไรอ่ะข้าวเนื้อ
็
นั่นนะ
อาหาร
ข้าวเนื้อ ฮอสบีนแอน กินมาม่ากันเถอะ60 บาท
นี่จะกินแบบไหน
โอ้
จะกินไม่ว่าเหรอ ยกลงเลย
เธอกินไหม เหรียญสหรัฐ2 US แล้วก็มีน้ำขวดเท่าไหร่นี่60 บาทเลยเหรอ น้ำเปล่าอ่ะ ดูนี่มีน้ำเปล่าไหม ไม่มี
โอ้
อาหารมีแค่นี้
นี่เหลือช็อกโกแลตนี่
อันของที่ระลึก
แล้วก็ เฮ้ยกินจะใส่ไหม
300 บาท รีวิวครับ
ผู้โดยสารคะ
รีวิวมาม่าบนฟ้าครับ
เรามีความยินดี ที่จะนำเสนอสินค้าและของที่ระลึกบนเที่ยวบินของเรา
เท่าไหร่นะครับนี่ 60ครับ
อาทิเช่น
บวกกับน้ำอีก1 ขวด
พวงกุญแจเครื่องบิน เสื้อทีเชิ้ต
เป็น
กระเป๋า และหมวกเวียตเจ็ท
ก็ 120ครับ
ทุกท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดสินค้า
นี่ ครับ
ได้จากเมนูซึ่งอยู่ในกระเป๋าด้านหน้าที่นั่งของท่าน
ได้มาแล้วสำหรับอาหารบนเครื่องบินของเรา รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เขาเผ็ดมาน้อยมากเหมือนกับอีกเยอะ
ก็เหมือนมาม่าใช่ไหมแต่กินบนเครื่องบินครับ ทั้งหมดนี้120 บาทครับน้ำหนึ่งขวด
ของซี
ประมาณนี้ครับ
ของซี
นะครับ กินแพงนะครับ
เอ๊
อ่ะเรากำลังจะไปไหนครับซีเฟอร์เตอร์
เชียงใหม่
เราไปเที่ยวเชียงใหม่ครับทริปนี้ซีเฟอร์เตอร์จะไปเที่ยวเชียงใหม่ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่ครับ
ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ 11:15 น.อุณหภูมิภายนอก 30 องศาเซลเซียส เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ขณะนี้ท่านสามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ กรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า และใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่ของเหนือศีรษะ พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินค่ะ ในนามของสายการบินไทยเวียตเจ็ทขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังออกจากเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบิน เส้นทางการบิน โปรโมชั่นการจองและการซื้อตั๋วโดยสาร ท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ vietjetair.com หรือ skyfun.vietjetair.com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 020891909 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อาเติร์ดเป็นไงบ้างครับอาเติร์ด
มาขาย
สบายเลยใช่ไหมครับอาเติร์ด สบายเลยอาเติร์ด
ยกมือก่อนเยี่ยมยอดยอดเยี่ยม
ให้เก่งให้เก่งยกมือขึ้น มีร้องไหมครับ
ลองนิดนึงตอนที่สงสัยจะหูอื้อใช่ใช่ใช่
หูอื้อเจ็บหูครับ อาเติร์ดอาเติร์ดสบายสบายครับ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเร็วๆยังงงอยู่ใช่ไหม
นี่ ยังงงอยู่ครับยังงงอยู่ครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็ ถึงจังหวัดเชียงใหม่ เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็ รอ ให้รถมารับ รถที่เรานัดไว้เดี๋ยวเราจะไปคืนนี้เราจะไปนอนที่แม่แตงกับบ้าน เมืองกาย นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าอากาศจะ ดีแค่ไหนหนาวแค่ไหนนะครับ กับเชียงใหม่